ดูพร้อมกันในคืนนี้เลยนะ ขอให้มา ขอให้แตกนะขอให้เด้งเด้านะออมสินเราก็แตกแล้วนะพี่สาวจ๋ารัฐบาลเนี่ยมาออมสินแล้วนะเหลืออะไรเหลือรัฐบาลไทยนี่แหละ นะเป็นตัวสำคัญนะที่อาจารย์จะวิ่งลูดให้นะวันนี้สี่ร้อยสามท่าน อ่ะพร้อมพี่สาว อาจารย์สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับพี่สาวพี่ชายเข้าสู่ไลฟ์สดอาจารย์รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมกุมภาเนาะกุมภาหกห้านะอาจารย์สวัสดีและก็สวัสดี เอฟ ซี ต่างประเทศทางประเทศลาวกัมพูชาเวียดนาม เอฟ ซี ทั่วโลกนะอาจารย์สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับนะ นะนี่คือรัฐบาลไทย อ่ะ เอาตัวหนังสือใหญ่เลยนี่คือรัฐบาลไทยนะเออ ของอาจารย์กอเกียงสี่ร้อยสิบสองท่านสวัสดีจ้ะ ฝากแชร์นะฝากแชร์ช่วยอาจารย์หน่อยนะรัฐบาลไทยจ้ะอ้างไปเลยนะรัฐบาลไทยงวดนี้เน้นบนล่างวิ่งแต่สูตรที่เขาเคยดูแล้วว่ามาประจำคือเลขสองส่วนใหญ่จะมาบนฟังอาจารย์นะส่วนใหญ่จะมาบนคือเลขตัวนี้ลูดวิ่งที่ สองจ้ะส่วนใหญ่นะพี่สาวส่วนใหญ่ที่อาจารย์วิเคราะห์เลขตัวนี้นะเลขสองตัวเนี้ยส่วนใหญ่มาบน มาหลักบนเป็นส่วนใหญ่ เนี่ยวิ่งไปเลย คนไหนบอกว่าไม่มีเงินวิ่งค่ะอาจารย์ไปเลยพี่สาวนะไปเลยไปหาลักเข้าไปขายเลยในเล้านั่นน่ะสามสอบสี่สอบนั่นน่ะไปเลย <laughs> พี่สาวจ๋าเอาเลยนะเตรียมลักเข้าก็สอบในเล้าน่ะสองสามสอบเลยพี่สาวได้เลขวิ่งแน่นะเออจะเอาเลยนะหรืออย่างอีกอย่างหนึ่งนะมีผัวเนี่ยเอาไปจำนำไว้เลยผัวน่ะซุกมันเข้าลงจำนำเลยนะเอามาสักสองพันซิ <laughs> ซุกมันเข้าลงจำนำไปเลยผู้บ่าวนะแฟนพี่พี่สาวเนี่ยเข้าใจไหมเพราะว่าเราจะวิ่งสองวันนี้เน้นหลักสองจ้ะ นะอ่ะ ดูสองเม็ดที่หนึ่งจ้ะ ดูหลักสองเม็ดที่หนึ่งพร้อมๆกันนะว่าสองที่อาจารย์มอบให้มีสองอะไรบ้างนะ มีสองอะไรบ้าง เดี๋ยวดูเม็ดที่หนึ่งนะ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่สาวพี่ชายทุกท่านจ้าสวัสดีจ้านะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวดูเลขก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะมาดูตัวรองก่อนเนาะให้ดูล็อกล็อกล็อกรองนะดูล็อกทีนี้ นะสามตัวหกร้อยเจ็ดสิบห้าท่าน อ่ะ เอาแบบนั้นเลยใช่ไหมอาจารย์กอ <laughs> เอาแบบนั้นเลยนะเอออย่าลืมนะเอาผัวไปจำนำไว้เลยนะ <laughs> เออเอาไปเลยนะมันเว้ายากหลายนะ ผู้บ่าวแต่ละคนนี่เว้ายากอ้าวเม็ดที่หนึ่ง สองสองอะไรสองสี่ นะดูไปเลยนะดูชุดเต็มกำลังกับอาจารย์ไปเลยนะสองสี่สวัสดีคุณเอมิกาสวัสดีจ้าบ่มีผัวเสียจังไหนคะอาจารย์ฮะ ไม่มีผัวทำไงออกศูนย์ศูนย์พี่สาวมันไม่หนีต่ำหรอกเลขนั้นจะอยู่ประมาณศูนย์ถึงห้านี่แหละนะถ้าให้อาจารย์คิดนะเลขยังไม่หนีไปไปไกลมากอยู่ต่ำๆฟังนะอยู่ต่ำๆนะคนไหนจะเล่นหลักศูนย์หลักหนึ่งหลักสองหลักสามหลักสี่หลักห้าได้ แต่อาจารย์เน้นหลักสองหลักสองงวดนี้เห็นแน่นอนนะเห็นเลยเลย อาจารย์คะหาแฟนใหม่ให้หน่อย <laughs> แล้วแฟนเก่าเขาจะไม่ตบเราเหรอฮะ ให้เลิกกันก่อนดิ <laughs> เข้าใจบอเออหกร้อยสิบแปดท่านเม็ดถัดไป นะคือเม็ดที่สามจ้ะนะเม็ดที่สามนะบางคนก็หาลอตเตอรี่แล้วได้แล้วบางคนก็ยังไม่มีลอตเตอรี่ในมือพรุ่งนี้เตรียมตัวไปหานะสอง เก้าจ้ะ สองเก้าจ้ะ ผ่านมาแล้วสามตัว ผ่านมาแล้วสามตัวอย่าลืมฝากจิ้มลิงก์นะ เอฟ ซี จ๋านะคนไหนต้องการโปรดีพรุ่งนี้ยิ่งโปรหนักโปรแรงนะซื้อสองร้อยแถมหนึ่งร้อยแตะลิงก์ไปเลยนะแตะลิงก์ไปเอาโปรดีโปรเด็ดด้วยกันเด้อคนไหนที่ยังไม่เคยได้โปรนะแตะลิงก์เลยนะเดี๋ยวแอดมินตอบบริการให้นะลิงก์หน้าจอ กดไว้รอนะพี่สาวไปเอาโปรโมชั่นคนละร้อยนะแตะลิงก์เลย สวัสดีจ้าพี่สาวจ๋า อ่ะ เราไปเม็ดถัดไปเม็ดสีแดง เม็ดพวกสีแดงนะสาธุขอให้มาตรงๆที่เม็ดสีแดงเพราะว่าชอบมาก นะเพราะว่าชอบมากอยากให้มันลงเม็ดสีแดงจังเลยนะหกร้อยสี่สิบหกท่าน อ่ะพี่สาวดูพร้อมกันไปเลยนะ สองอะไรดี สองอะไร สองศูนย์จ้ะ สองศูนย์จ้ะเม็ดที่หนึ่งสีแดง ขายผัวซื้อหวยไม่มีทุนอาจารย์ถูกต้อง <laughs> พี่สาวเอาไปจำนำเด้อ หลอกเขาไปจำนำแล้วก็ถีบแม่งเข้าไปเลย สองพัน จัดมาเลยเดี๋ยวตอนแรงมามาไถ่ถอน <laughs> มาไถ่ถอนตอนเย็นเนาะเออเพราะว่าสองจะปังสองจะเด้งจะเด้าจ้ะพี่สาวจ๋าเออ อ่ะผ่านไปแล้วเม็ดสีแดงนะสองศูนย์อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อหนึ่งแชร์เข้าหน้าเฟซหนึ่งแชร์ลงกลุ่มจ้ะ ต่อไป เอฟ ซี เม็ดถัดไป เม็ดตัวนี้อาจารย์เห็นแวบๆอยู่อาจารย์เห็นสมาชิกพิมพ์ขึ้นมาอยู่ว่าเลขตัวนี้สวยมากนะเลขตัวนี้มีไหมคะอาจารย์ดูเดี๋ยวดูพร้อมกันนะว่าเม็ดตัวนี้มีไหมนะสวัสดีจ้ะสวัสดีทุกคนนะอันนี้รัฐบาลไทยอาจารย์ออกกอพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็ออกแล้วนะพรุ่งนี้ก็ได้เจอกันแล้วว่าจะปังหรือไม่ปังจะวิ่งมาไหมมาล้านเปอร์เซ็นต์จริงไหมนะจะมาจริงไหมเลขสองเนี่ยนะและอาจารย์คิดว่าเลขยังอยู่ต่ำๆอยู่พี่สาวจ๋านะยังไม่ไปไหนหรอกนะรัฐบาลไทยเน้นหลักต่ำได้เน้นเลยนะเน้นต่ำๆเลย สวัสดีเจ็ดร้อยคนดูสองห้า นะสองห้าจ้ะพี่สาวสองห้า <laughs> เออพี่สาวบอกว่าอยากขายผัวตั้งเต็มทีแล้ว <laughs> เพราะว่าพวกนี้อยากรวยนะเออ ไปลงจำนำนะพี่สาวนะทีบเข้าไปเลย <laughs> เอออะนะ ขอให้รวยจ้ะ เออขอให้รวยนะพี่สาวนะขอให้ปังทุกคน อ่ะพี่สาวเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเม็ดสุดท้ายที่สีแดงนะเม็ดสุดท้ายแล้ว นะอาจารย์ทำให้ไปทุกคนนะนี่คือเม็ดสุดท้ายเม็ดสีแดงอาจารย์กอนะอ่าดูดูนะบางคนบอกว่าจะมีอั้นหรือไม่มีอั้นไม่รู้แหละนะแต่ว่ามอบให้แล้วเน้นไปจัดเลยนะมอบให้แล้วเน้นจัดเลยลิงก์หน้าจอตัวนี้พี่สาวฝากแตะลิงก์เอานะไปเอาโปรโมชั่นดีแตะไว้วันนี้เลยนะแตะไว้เพราะว่าซื้อสองร้อยแถมหนึ่งร้อยทุกคนได้หมดนะแตะลิงก์เลยคนไหนยิ่งเป็นสมาชิกใหม่ๆยังไม่เคยจิ้มลิงก์ได้เลยแตะลิงก์เอาเลยนะ เวลาอาจารย์ปล่อยตัวอัด ตัวนี้ พูดตรงๆนะ ไม่รู้ว่าตรงเลขดังไหมแต่อาจารย์ชอบนะเม็ดนี้สองอะไรสองแปด สองแปดพี่สาวจ๋า อาจารย์จะให้พี่สาวดูนะสองแปด นี่คือสองแปด วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองแปด อาจารย์ได้สองแปดเม็ดนี้เม็ดนี้อาจารย์ทำไมถึงได้สองแปดเม็ดนี้เป็นเม็ดที่เขาคิดว่า ล็อกไว้แล้วเนี่ยดูนะเม็ดนี้ล็อกไว้แล้วสองแปดงบน้อยนี่งบน้อย นี่พี่สาวจ๋าดูนะ นี่คือสองแปดที่อาจารย์ไปหาลอตเตอรี่มาได้เห็นชัดๆนะ เก้าสองแปดตรงๆเลย เอฟ ซี ดูนะเน้นตรงๆเลยถ้าถูกมาสองใบสิบสองล้านจ้ะ สิบสองล้านได้มาชุดนี้สองแปดเม็ดที่หนึ่ง ต่อไปพี่สาวจ๋าเม็ดถัดไป ดูไปเรื่อยๆนะเม็ดถัดไปนะ เม็ดที่สองสวัสดีเจ็ดร้อยห้าสิบท่าน พยายามวิ่งเอานะพี่สาวพยายามวิ่งหลักนี้ไว้ดีๆถ้าเลขสองมาเนี่ยคิดถึงอาจารย์เลยนะอุ้ยอาจารย์ให้สองว่ะเออวันนี้อาจารย์บอกให้วิ่งสองถ้าเลขสองมาพรุ่งนี้คิดถึงอาจารย์กอเกียงนะเอ๊ะเมื่อคืนเราก็ดูไลฟ์สดกับอาจารย์นี่ว่าอาจารย์ให้สองว่าคิดถึงอาจารย์นะถ้าสองมาให้คิดถึงกันและกันนะเพราะว่าสองมาล้านเปอร์เซ็นต์ อ่ะพี่สาวเม็ดนี้ เม็ดนี้เป็นเม็ดถัดไปนะเม็ดนี้ งาม สำหรับอาจารย์นี่งามมากเม็ดนี้นะสองอะไร สองตัวนี้ ออกหวยลาวไปแล้วพี่สาว เพิ่งออกหวยลาวที่อาจารย์เสียใจมากที่ไปออกหวยลาววันนี้ นะเต็มเต็มเลยพี่สาวสองหนึ่ง ดูพี่สาวอาจารย์เสียใจมาก สองหนึ่งพี่สาวดู สองหนึ่งลอตเตอรี่นะลอตเตอรี่ อ่าสองชุด ชุดละสองใบ ใบละสิบสองล้านนะอันนี้ดูใบแรกก่อนนะสิบสองล้านนะ ชุดใบที่หนึ่ง เจ็ดสองหนึ่งพี่สาวจ๋าชุดใบที่หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งนะใบนี้ เพิ่งออกหวยลาวไปสดๆเลยเสียดายมากพี่สาวจ๋าเสียดายมากเลยออกชุดนี้ไปนะแล้วอีกใบหนึ่งนะ สองใบสิบสองล้านจากพี่สาวจ๋าได้มาอีกแล้วนะสามสองหนึ่ง สามสองหนึ่งเสียดายมากอีกแล้วไปออกหวยลาวส่วนใหญ่นะฟังนะ หวยลาวออกอะไร หวยลาวออกอะไรนะ หก เจ็ด เจ็ดหก แล้วก็ หก หกสองหนึ่งใช่ไหมแบบแบบนี้ไหม คุณระวังดีๆนะ คุณระวังเม็ดนี้ดีๆเนี่ยเม็ดสองหนึ่งเนี่ย หวยลาวนี่อันนี้หวยลาวนะหวยลาว เพิ่งออกไป หนึ่ง มันมันออกอะไรนะหวยลาว ออกตัวนี้ปะเจ็ดหก หกสองหนึ่งใช่ปะ เนี่ยให้ระวังนี้ดีๆระวังสองหนึ่งดีๆให้ระวังเม็ดนี้ บางครั้งนะ ที่เคยสังเกตมานะพอหวยลาวออกปั๊บส่วนใหญ่ไทย ไทยจะดึงเลขลาวมาออกเด้ ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ ไทย จะดึงเลขลาวมาออกแต่อาจารย์ขนลุกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเลขที่ฟันไว้นานมากแล้วเนี่ยเลขตัวนี้ตรงกับหวยลาว หกหนึ่งสองใช่ไหมอาเขียนผิด พี่สาวว่าหกหนึ่งสองถูกต้องไหมหกหนึ่งสองใช่ไหมหกหนึ่งสอง ดังนี้เนาะหกหนึ่งสอง หกเจ็ดหกหนึ่งสองเนี่ย ระวังเลย ให้ระวังดีๆหกสองเป็นไปได้มีมีนะมีสองหกเนี่ย เลขสามตัวนี้ระวังมันหมุนกลับไปกลับมาหรือ หรือจะเป็นสองเจ็ดก็ไม่รู้นะ ระวังเลขสองหนึ่งอาจารย์ดีๆเนี่ยเพราะว่าเลขลาวน่ากลัวเด้กลัวเอามันมาเอามาออกรัฐบาลไทยจังเลยเนี่ย คุณเน้นเม็ดนี้นะอาจารย์เขียนงี้ให้เน้นเม็ดนี้ เน้นหนักเอาเอางี้เอางี้แล้วกันนะพี่สาวเน้นหนัก นี่นะอาจารย์จะเขียนแบบนี้ให้เน้นหนักรัฐบาลไทยเลยเอาเม็ดนี้ไปเลย เม็ดนี้อาจารย์ได้มาสี่ใบ เนี่ย ถ้าถูกมานี่คุณคิดถึงอาจารย์เลยว่าถ้าเลขออกแบบสามตัวแบบนี้คุณคิดถึงอาจารย์เลย ถ้ามันออกเหมือนหวยลาวนะ รัฐบาลไทยงวดนี้ออกเหมือนหวยลาว คิดถึงอาจารย์เลยลอตเตอรี่ลอตเตอรี่อาจารย์อยู่ในมือแล้ว ลอตเตอรี่ตัวนี้นะอยู่ในมืออาจารย์แล้วนะเออต่อไปพี่สาวจ๋าดูต่อไปเลยนะ ระวังนะระวังเลขลาวดีๆระวังเลขลาวดีๆเผื่อมันมานะไปเม็ดถัดไป นะเม็ดถัดไป สองแปดได้แล้ว สองเจ็ด สองหนึ่ง สองแปด แล้วก็อีกใบหนึ่ง สองเจ็ดอาจารย์หายไปไหนวะ เดี๋ยวดูลอตเตอรี่ก่อนนะ เออสองเจ็ดไม่มีไม่ได้ซื้อนะอ่ะเม็ดต่อไปพี่สาวเป็นเม็ดสุดท้ายนะเม็ดตัวนี้ ดูดีๆนะดูเม็ดนี้ดีๆนะดูเม็ดสุดท้ายดีๆ เจ็ดหกอันนี้เลขลาวเราดูเลขลาวก่อนนะเจ็ดหกหกหนึ่งสอง เอาแยกออกมา เนี่ย หนึ่งสองตัวนี้คือตัวนี้ ดูนะแล้วก็สองตัวนี้ไปโยงกับเลขเจ็ด เนี่ยไปโยงกับเลขเจ็ด จะเป็นเลขสองอะไรดีสองเจ็ดนี่ไงพี่สาว มันมีโอกาสมาสูงนะหนึ่งสองอันนี้ก็มีโอกาสมาสองเจ็ด ก็มีโอกาสมา ถ้าเรายืนสองนะ หรือจะเป็นสองหก นี่ไงเม็ดนี้ สวยหมด ถ้าเอาเลขลาวมาวิเคราะห์ หนึ่งสองก็เป็นชุดนี้ สองเจ็ดก็เป็นชุดนี้ สองหกก็เป็นชุดนี้ มาได้ทั้งหมดเลย มาได้ทั้งหมดเลยพี่สาวโอ้โหงามมากตรงเป๊ะพอดีนะสองเจ็ดวงกลมไว้เลยงบน้อย พี่สาวจ๋างบน้อยนะเอองามมากเลย งามไหมพี่สาว สวยเนาะสวยดีจริงอ่ะสามตัวตรงสุดท้าย นี่นี่คือสามตัวตรงเม็ดสุดท้ายที่อาจารย์จะมอบให้ เอฟ ซี มีหางเดียวลุยหนักๆนะพี่สาวมีหางเดียวเน้นหนักๆนะคุณอัดไปเลยห้าสิบห้าสิบหรืออัดไปเลยหางเดียวร้อยร้อย ฟังอาจารย์นะอัดไปเลยเพราะว่ามีหางเดียว นะ มีหางเดียวเท่านั้น ไม่ให้เยอะไม่ให้หลายตัวถ้าเป็นสามตัวรัฐบาลไทยหรือแนวทางใดก็ช่างจะให้หางเดียวเพราะมีโอกาส ฟังอาจารย์นะมีโอกาสน้อยที่จะเข้า เราไม่จำเป็นต้องไปมัวเล่นสามตัวให้ไปเลยหางเดียว นะ ให้ไปเลยหางเดียวนะ วิ่งสองนะพี่สาววิ่งสองไปเลยสองมาแน่อ่ะเม็ดนี้ก็เป็นหนึ่ง หนึ่งอะไร โหพี่สาว ขนาดเลขลาวเรานะยังมีสามตัวในนี้มากวนเลย ยังมีเลขสามตัวในลาวมากวนเลย ดูดีๆนะ เลขสามตัวเราตรงกับเลขลาวเลย งามมาก มีโอกาสมาสูงที่เลขลาวเหมือนกันนะเลขอะไรคะอาจารย์หนึ่ง สองนี่นะหนึ่งสองแล้วก็ไปเด่นที่เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดตัวนี้พี่สาวจ๋าหนึ่งสองเจ็ดงามมาก นี่คือแนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้ สองแปดนี่คือเลขมงคลนะบางคนรู้จักว่าได้เลขสองแปดมาจากไหน เลข เลขเบื้องบนนะเลขตัวนี้เลขสองแปดนะสองหนึ่งเนี่ย มันตรงกับเลขลาวที่อาจารย์ฟันไว้ให้สวยมากแล้วสองเจ็ดก็ตรงกับเลขลาวสองกับเจ็ดอย่างเงี้ย ดึงใส่กันเนี่ยมา แล้วก็ยิ่งไปสามตัวยิ่งตรงกันใหญ่เลยหนึ่งสองเจ็ดดูตัวนี้นะหนึ่งสองเจ็ด ตรงกันเลยพี่สาว นี่คือรัฐบาลไทยที่อาจารย์มอบให้มาแน่นอนหลักสองเรายังไงก็งามงามงามจากใจพี่สาวนะวิ่งสองไปเลยคุณวุ่นวายนะเออแต่ว่าชื่อนี้วุ่นวายแต่เราอย่าวุ่นวายพวกนี้นะ <laughs> เออคุณวุ่นวายจ๋าเน้นหลักสองนะมาล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอน